เทวดามันก็เป็นตอนไม่ตายนี่แหละจิตมันเป็นเทวดาเห็นไหมดีดีมีแต่อ่ะ เขาเรียกเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องธรรมะต้องพูดอย่างเงี้ย เรื่องของจิต อ่ะ ดูดีๆนะตรวจสอบตัวเองดีๆ เนาะ เออ นะ กลายเป็นสัตว์เดรัจฉานไปโอ้ยเนี่ยจิตใจเนาะ แล้วเราจะเป็นอะไรล่ะมันไม่ยากหรอกอุปนิสัยปัจจโย อยากเป็นเทวดาก็ทำจิตให้เหมือนเทวดาอยากเป็นเปรตก็ทำจิตเหมือนเปรต จริงไหมล่ะ อยากเป็นคนก็ทำให้มันเหมือนคนนี่แหละสร้างนิสัยอุปนิสัยปัจจโยสร้างเหตุ นะ อืม มันอยู่ที่การกระทำไม่มีใครมาดลบันดาลให้เราดีเราชั่วได้ดอกเนาะ เออ อีกสองสามวันก็คงเสร็จมั้งไอ้ศาลาไอ้ปูกระเบื้องเนาะสามสี่วันห้าวัน เนาะ เออก็คงได้ เออ เออมีวันนี้เขาก็จะไปทำอะไรนะ เดินอะไร ติด ติดอะไรนะลำโพงติดไฟเดินไฟเนาะ เออนี่จะได้ ขยายที่นั่งไป เนาะ เพราะแม่ชีตีกลับมาเกือบครึ่งศาลาละยูเทิร์น เนาะ ก็จะลำบากคนที่ขนขนกับข้าวขึ้น หลวงตาว่าจะทำเป็นรถไฟฟ้ามั้งแลดวิ่ง ขนขึ้นเนาะ แต่ก็กลัวเบรกแตกอีกแหละ โอ้โหอันตราย เออ เนาะ คงพอแล้วล่ะ ไม่ต่ออีกแล้วล่ะเพราะมันต่อไปไม่ได้แล้ว เนาะ คนที่อยากทำพัดลมก็เขาจองไว้พัดลมใหญ่ เนาะ วันนี้ประเมินราคา ทั้งทีวีทั้ง ลำโพงเนี่ย สองแสนห้าว่างั้น สองแสนห้า สองแสนห้าหมื่นบาท ไม่เกี่ยวกับพัดลมพัดลมเนี่ยมีเจ้าภาพก็จองไว้เนาะ พัดลมนี่ตัวละ ตัวละแปดหมื่นเก้าหมื่นกว่าบาทเกือบแสนนะพัดลมตัวนึง พัดลมใหญ่ เนาะ ตัวละเก้าหมื่น อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้แค่จอ แล้วก็ลำโพง เนาะ เขาวันนี้ต้องจ่ายตังค์เขาแล้วเขาจะเข้ามาเดิน เนาะ เออ เนี่ยติดลำโพงติด ตรงเนี้ย เนาะ วันนี้ก็มี ทางเมืองโบราณเนาะเมืองโบราณเขาจะมาติดโซลาร์เซลล์ให้มั้ง ช่าง เนาะ ติดแผงข้างบนหลังคาเนี่ยเนาะเพิ่มเพิ่ม นะจะได้มีไฟ ในศาลาเนี่ยใช้เต็มเต็มร้อยเลย แล้วก็ครัวด้วยเนาะ เพียงลดค่าไฟได้อยู่เนาะ ค่าไฟประมาณห้าแสนกว่าบาทตอนนี้ ได้ สองสามแสน เนี่ย ก็จะดีเนาะ เขาประเมินตรงเครื่องสูบน้ำตัวเดียวนะ ไฟ เดือนละสี่หมื่นตัวเดียวเครื่องสูบน้ำตัวเดียว ถ้าถ้า ถ้า ใช้ตรงนั้นได้ก็จะลดลงได้สี่หมื่นห้า ต่อเดือนนะนะเฉพาะตัวเดียวนั้น ตัวที่เอาน้ำขึ้นมาสูบน้ำขึ้นมาใช้นะ เขาเขามารายงานเนาะ <coughs> ก็คงไม่มีปัญหาเพราะว่าวันนี้จะมาเพิ่มแผงตั้งจะจะเข้ามาเนาะ และได้ยินว่าเด็กออทิสติกหรืออะไรนี่แหละไม่รู้เขาเอามาหาพระทำไมไม่รู้ วันนี้เอางั้นเนาะ แล้วก็ ต้องประสานกับใครเอารถไปรับหน่อยไม่รถมันขึ้นมาไม่ไหวไม่หมดหรอก โอเคเนาะ เอามามันจะฟังรู้เรื่องไงพ่อแม่ยังฟังไม่รู้เรื่องเนาะมาในวัดเนี่ยขนาดพระในวัดยังฟังไม่รู้เรื่องเลยฟังธรรมทุกวันนี้ เนาะ เพราะมันไม่ได้สนใจใส่ใจเนาะ เอออืม เอาก็ถือว่าเป็นกิจกรรมนะ อ่ะ แล้ววันนี้สิบโมงครึ่งก็ได้ยินว่า วัฒนธรรมจังหวัด จะเข้ามากราบบางมาสนทนากัน เนาะขออนุโมทนาวันสิบโมงครึ่งนะเนี่ย เอา พร้อมแล้วมั้งเนาะเตรียมตัวกินข้าวกัน โล โลหนึ่งสองสามสี่ ขอโอกาส ครูบาอาจารย์คณะแม่ชี แล้วก็เพื่อนๆผู้ใฝ่ธรรมใฝ่ทานทั้งหลาย วันนี้วันที่เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พุทธอุทยานที่พักสงฆ์ป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ เออ วันนี้เนาะ ก็จะมี ญาติธรรมคณะผู้ปกครองของโรงเรียน อะไรนะคนพิการหรืออะไรนี่แหละเนาะได้มาเยี่ยม วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เนาะ ประมาณสี่ร้อยกว่าคนว่างั้น เนาะ อ่ากำลังเดินทางมาตอนแรกหลวงตาก็นึกว่ามีแต่ผู้ปกครองได้ยินมาว่าเอาเด็กอะไรนะที่เป็น อ่า อะไรนะ ออทิสติกเนาะ ออทิสติกมา เออเอามาก็มาเนาะ ก็คงมาอยู่ตรงศาลานี่แหละเนาะเพราะสี่ห้าร้อยคนเนาะ อ่า เพราะฉะนั้น อาจจะ ทุลักทุเลหน่อยเนาะเพราะว่าหลวงตา ไม่ได้เอารถไม่ให้เอารถขึ้นมาเนาะ เพราะว่ามีที่จอด เนาะก็เลยให้ต้องทยอยขนกันขึ้นมา เนาะ เออ นะก็ประสานมาทาง เอ่อทางผู้มีหน้าที่รับผิดชอบเอารถ ไปรับเนาะ สักสี่ห้าคันสิบคันก็ว่ากันไปเนาะ อ่ารับขึ้นมาศาลาเนี่ยเนาะ อ่า ก็มาเดี๋ยวประดาวชั่วโมงหนึ่งนี่มั้งก็จะกลับแล้วเนาะ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมแล้วก็ มีญาติธรรม หลายคนที่ติดต่อมาที่จะเข้ามาเนาะก็ไม่เป็นไรเนาะ หลวงตาก็จะรับแขกอยู่ตรง ศาลานี่แหละเนาะวันนี้เนาะ งานหน้าที่ ก็มีเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทุกวันเนาะ เอ่อ ไม่ได้ขาดสาย เนาะทำหน้าที่เพื่อ ศาสนาเพื่อสังคมเพื่อ เรียกว่าเพื่อชาติเพื่อศาสนาเพื่อพระมหากษัตริย์นี่แหละเราเป็น อ่าคนของราชอาณาจักรเนาะอยู่ในใต้ อ่าแผ่นดินนะ เราก็ต้อง อ่าเป็นประสงค์นิกรก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เพื่อตอบแทนชาติตอบแทนแผ่นดินเกิดเนาะ ตอบแทนพระพุทธเจ้าตอบแทนบูรพาจารย์ เนาะ เออทำหน้าที่ทำดี อ่าอะไรที่เป็นสิ่งดีๆที่เป็นกุศลนะนี่เนาะก็ไม่ได้ละทำทุกวันทุกเวลาที่มีอ่าโอกาสได้ทำเนาะ หลวงตาก็พูดตลอดการกระทำนั่นแหละเรียกว่าธรรมเรียกว่ากรรมเนาะ เอ่อเพราะฉะนั้น บทพิสูจน์ไม่ได้อยู่ที่คำพูดอยู่ที่การกระทำ เนาะ ระยะทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนนี่โบราณท่านบอกอย่างนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนักปฏิบัติทุกทุกคนเหมือนกัน ธรรมะคือหน้าที่เรามีหน้าที่ปฏิบัติก็ปฏิบัติให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเนาะ เออ ส่วนหน้าที่ของอ่าหลวงตาก็จะทำหน้าที่ของหลวงตาให้ดีที่สุดเนาะ อ่าเท่าที่ตัวเองทำได้ เนาะ อ่าเพราะฉะนั้น วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์วันนี้ก็คง อ่ามีแขกมาเยือนก็คง มีน้ำมีท่าต้อนรับเนาะ เออเนาะเออมีน้ำ น้ำจิตน้ำใจนี่แหละสำคัญเนาะ เออพวกเราก็จะ อ่า อ่ามีน้ำให้คนละครึ่งขวดแล้วมั้งเนาะ สองผมก็เยอะก็ให้คนละครึ่งขวดกินไม่หมดหรอกเนาะ ฮะ เนาะมีอะไรไหมน็อต
ครับขอโอกาสหลวงตาครับคำถามจาก ทางบ้านครับกราบหลวงตาค่ะหนู ลูกชายหนูเสียตอนอายุสิบเก้าเมียบางคนบอกว่าหมดกรรมบางคนบอกว่าทำบุญแค่นี้ หนูไม่เข้าใจบางคนบอกว่าหมดเวรหมดกรรม บางคนก็บอกว่าเขาทำบุญมาแค่นี้ พอฟังแล้วเราไม่รู้สึกสบายใจ กราบกราบหลวงตาสาธุค่ะ
โอ้การเสียชีวิตในวัยเยาว์เนาะ หลวงตาพูดว่าความตายสมบูรณ์แบบเนาะเพราะเขาจะพูดว่าหมดกรรมก็หมดกรรมในชาตินี้ สิ้นสุดในชาตินี้แต่กรรมที่เป็นอดีตยังไม่สิ้นสุดเพราะว่ายังไม่พ้นออกจากกรรมยังไม่พ้นออกจากทุกข์เนาะก็ยังไปเกิดอยู่เนาะในทางพุทธศาสนาเรียกว่ายังเกิดอยู่เนาะ ยังจุติอยู่เนาะยังไม่สิ้นสุดเนาะ เพราะฉะนั้น มันเป็นภาษาพวกเราชอบว่าเออนะ หมดหมดเวรหมดกรรมกันเสียทีสิ้นกรรมกันเสียทีมันไม่ได้สิ้นหรอกเนาะ ไอ นะ เพราะฉะนั้นเนาะ การสิ้นสุดแห่งกรรมเนี่ยคือพระอรหันต์เท่านั้นนะเนาะเป็นผู้ไม่เป็นหนี้ ส่วนว่าปุถุชนเนี่ยตายแล้วก็ต้องไปจุติใหม่อยู่ดีเปลี่ยนภพใหม่อยู่ดีเรียกว่าเปลี่ยนภพเปลี่ยนชาติอยู่ดีเนาะ เพราะฉะนั้นยังไม่ที่สิ้นสุดแห่งกรรมหรอกเนาะเออแต่ภาษาชาวบ้านก็จะบอกว่าหมดเวรหมดกรรมนะประมาณนี้เนาะ
ครับกราบสาธุหลวงตาครับต้องทำกรรมอะไรถึงจะอายุยืนครับสาธุ
อ๋อ อายุยืนก็ต้องภาวนาเนาะ ภาวนาหายใจไว้ เนาะมันจะไม่ตายไง เนาะ เออ บางคนก็ชอบว่าไปปล่อยเต่าเต่าอายุยืนก็จะอายุยืนไม่ใช่หรอกเนาะ เออ ไม่ใช่หรอก มันอยู่ที่กรรมที่เราสร้างเราปรารถนา เนาะ สร้างความดีความงามไว้เนาะ อายุก็จะตามอายุไขตัวเองพระพุทธเจ้าก็อายุแปดสิบเองนะเห็นไหม เออบางคนก็ร้อยสิบร้อยกว่าสิบปีร้อยห้าปีก็มีเป็นร้อยร้อยปีก็มีเนาะ บางคนเกิดมาก็ตายเพราะว่าเป็นเรื่องกรรมไอ้สมบูรณ์หลวงตาก็ไม่รู้ว่าจะไปสร้างกรรมตัวไหน หลวงตาว่าสร้างกรรมดีๆเป็นกุศลทุกกุศลนั่นแหละเป็นทุกบุญนั่นแหละที่ทำในใจเนาะเมื่อใจมีความหมดปล่อยวางได้ ไม่เบียดเบียนเนาะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตก็ต้องอายุยืนแล้วล่ะถ้าเบียดเบียนเนี่ยเนาะอ่าฆ่าชีวิตสัตว์อย่างเงี้ยเนาะ ทำลายชีวิตผู้อื่นเนี่ยอายุเลือกต้องสั้นอยู่แล้วล่ะเนาะเพราะนั้นศีลตัวปาณาติบาตนี่แหละเนาะละเว้นจากตัวนี้เนาะก็จะทำให้เราอายุยืนได้เนาะขอสาธุการ
ครับขอโอกาสครับฟังหลวงตาบ่อยๆแล้วไปฟังคนอื่นพูดกันเหมือนเราเข้ากับเขาไม่ได้ทำไมเป็นแบบนั้นครับ
<laughs> เข้าไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้าละ <laughs> เนาะเออ <laughs> ไม่ใช่เข้าไม่ได้หลวงตาก็เข้าได้ทุกคนนะ จริงไหม เออเข้าได้หมดแหละเข้าได้ทุกพรรคนั่นแหละเนาะ เออฮะ เพราะว่าเพราะฉะนั้นอ่าเราเราอย่าไปขัดแย้งกับเขาสิเนาะเอออย่าไปขัดแย้งสิ อ่ะทำไมจะเข้าไม่ได้เนาะ เพียงแต่เพียงแต่เรา วางใจให้เป็นปกติเนาะไม่ต้องไปส่งจิตออกไปใส่ใครก็เท่านั้นก็จบแล้วเนาะเออขอสาธุการเนาะ
ตาครับถามเรื่องนั่งสมาธิครับคุณเจน เวลานั่งสมาธิเหมือนตัวเราตกดิ่งลงไปในเหวเราควรทำอย่างไรครับ
โอ้โหเรียกว่าจิตเข้าภวังค์แล้วบางทีตกใจเหมือนตกจากที่สูงไงวูบลงเนาะ เป็นประจำเป็นประจำหลวงตาก็เป็นเนาะเป็นประจำฝึกใหม่ๆก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนาะเหมือนเหมือนตกลงที่สูงอ่ะหรือบางทีก็ตกใจสะดุ้งกันเนาะเป็นธรรมดาเขาเรียกว่าจิตเข้าสู่ ภวังค์เข้าสู่ ความสงบบางทีมันไม่เคยเข้าเหมือนดิ่งลงเงี้ยเนาะก็จะตกใจเป็นเรื่องธรรมชาติธรรมดาของจิตเนาะเป็นทุกอย่างบางทีก็ตัวยืดยาวขึ้นเนาะบางทีก็ตัวใหญ่ครับกุฏิก็มีเนาะเออเป็นธรรมดานะเพียงแต่เรารับรู้เรารับรู้อย่าเข้าไปเป็นอย่าเข้าไปเป็นเนาะเออหลวงตาก็เป็นทุกๆคนแทบเป็นแทบทุกคนนั่นแหละนักภาวนาเนาะ เพราะฉะนั้นตั้งสติมั่นตามรู้ตามดูเฉยๆเนาะอย่าเข้าไปเป็นเนาะสาธุการ
จากคุณสปิดอิดครับสวัสดีครับฝากถามหลวงตาเหตุการณ์บ้านเมืองสมัยนี้ฆราวาสทั้งหลายควรรู้จัก ปรับตัวและปล่อยวางใช่ไหมครับเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้
ใช่ พระพุทธเจ้าว่า อะกาลิโกโอปนยิโกนะ ธรรมะมันก็เป็นอย่างนี้ อากาลิโกหมายถึงการเวลาเนี่ยเวลานี้ปัจจุบันเนี้ยมันเป็นอย่างนี้โอปนยิโกคือน้อมเข้ามาสอน ตนให้เห็น เนาะ เออเพราะเห็นโอ้เป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เนาะอย่างเงี้ยนะเรามีสติมีความรู้สึกตัวอย่างนั้นก็เลยโอปนยิโกเนาะเออมันเป็นอย่างนี้นะเมื่อกิเลส มันเจริญรุ่งเรืองขึ้นวัตถุเจริญรุ่งเรืองขึ้นมันก็เป็นอย่างนี้มาหลายภพหลายชาติแล้วล่ะมันเป็นอย่างนี้เราต้องยอมรับมันเรียกว่าการเวลาคือปัจจุบันธรรมนี้เนาะ มันเป็นธรรมดาเนาะอย่าเอาใจไปใส่มัน <coughs> นะ อ่า <coughs> เหมือนกับเราเลือกสส ไม่ได้ดังใจเราไม่ได้เป็นรัฐบาลไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็จะเอาใจไปใส่ก็จะทุกข์แหละเห็นไหมสังเกตดูดีๆนะ เออ อ่าเนี่ยเห็นไหมไม่ได้ดังใจไงก็จะทุกข์ไปด้วยเพราะเราเอาใจไปวางใส่เห็นไหม ถ้าเราเอาใจวางเป็นกลางๆมันเป็นเรื่องธรรมดา จริงไหม เออ อ่าตามกฎกติกาเขาเขาก็เป็นของเขาอย่างเงี้ย จริงไหม เออภาคไหนได้เป็นรัฐบาลเขาก็จะมาทำหน้าที่ของเขาปีหน้าก็เลือกกันใหม่บางทีก็เห็นไหม ผัดกันขึ้นผัดกันรับอยู่อย่างเงี้ยจริงไหมล่ะเออมันเป็นเรื่องธรรมดานะ แหมเหมือนไฮโลนี่แหละมันจะขึ้น แหมหกสามดอกอยู่ตลอดเวลาก็เป็นไปไม่ได้หรอกบางทีก็ขึ้นสิบเอ็ดไฮโลบางทีก็จะสะเอี่ยวสามดอกเหมือนกันนะเนาะ มันเป็นธรรมชาติไม่เที่ยงอ่ะนะเนาะจริงๆอ่ะพูดอุปมาให้ฟัง อะไรล่ะที่มันเที่ยงพระพุทธเจ้าบอกว่ามันไม่เที่ยงมันไม่จริง แต่เรากับจริงจังนักอยากให้มันเป็นอย่างที่เราคิดเราเนี่ยมันก็ไม่ได้เราเอาใจไปเกี่ยวข้องเนาะเอาใจไปใส่เนาะ เพราะฉะนั้นเราวางใจเป็นกลางๆโอ้ อ่าอ่าเขาได้ดีพรรคนี้ได้ดีเนาะเราก็อนุโมทนากับเขายอมรับเห็นไหม เออยอมรับเออนะ เออ อ่าต้องยอมรับสู้จริงๆคือการทำใจยอมรับเออเนาะเพราะฉะนั้นขอให้พวกเราทุกๆคนเนาะ จงวางใจให้เป็นกลางๆโอ้ใครมาใครได้ดีก็อนุโมทนาสาธุการกับเขานี่เรียกว่า อ่ะใจเป็นกลางวางจิตให้ได้อยู่กับร้อนให้เป็นอยู่กับเย็นให้ได้เนาะขอสาธุการด้วยธรรมเนาะเอาตั้งตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปูราปาริปุเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตนังอุปกปติอิทิตังปฏิตังสุมหัง คิปะเมวะจมิชันตุสเบปุเรนตุสังกปา จันโดปรณโสยธามณีโชติระโสยธา อภิวาลนาสีริสะนิจังบุทาปจายโน จตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง พะลังสาธุ